เขา
ถามว่าเมื่อเมื่อกายดับจิตดับไปกับกาย หรือว่าจิตไปเกิดภพใหม่พร้อมด้วยผลแห่งกรรมที่ทำไว้ในอดีตครับ กายดับจิต
จิตดับไปกับกายเหรอ ดับไปอยู่แต่ความเป็นสัตว์เนี่ยเมื่อจิตดวงใหม่เกิดจิตนี่มันจะเป็นอย่างนี้พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนมันเกิดดับตลอดเต็มโลกธาตุไปหมดเลย แต่ความเป็นสัตว์เนี่ยคือผู้ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยเข้าไปยึดจิตว่าเป็นตัวมันของมัน ดังนั้นเมื่อยึดแล้วเนี่ยแล้วจิตดวงนี้ดับมันก็คว้าจิตดวงใหม่จิตดวงนี้ดับมันก็คว้าดวงใหม่ ขณะที่เรายังไม่ตายนั่งอยู่นี้ ความเป็นสัตว์ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยก็คว้า จิตดวงใหม่ตลอดเลยนะ จิตเกิดดับตลอดเกิดดับรวดเร็วจนกระทั่งสัตว์ทั้งหลายมองไม่ออกว่าจิตเกิดดับ พระองค์จึงตรัสว่าปุถุชนผู้มิได้สดับในคำของตถาคตไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้เกิดดับมันเกิดดับเร็วมาก ความเร็วในการเกิดดับของมันนั้นยากจะหาอุปมาด้วยซ้ำยากมากนะเกิดดับรวดเร็วนะ พระองค์อุปมาเหมือนลิงเนี่ยท่องเที่ยวไปในป่าใหญ่กระโดดจับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้เรื่อยไป เกิดดับตลอดเวลานะ ดังนั้นการที่เราเนี่ย อัตภาพเราแตกทำลายแต่ความเป็นเรายังมีอยู่ในจิต จิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใดอัตภาพของสัตว์นั้นจะได้ไปตามอารมณ์นั้น พระองค์บอกเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี นะ ถ้าเราคิดอกุศล เป็นอัตภาพมีส่วนแห่งอบุญก็ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกก่อน ถ้าคิดเรื่องกุศลก็ไปเกิดในสุคติ ดังนั้นพระองค์บอกว่า ขณะที่เราคิดเรื่องอกุศลเนี่ยต้องรีบดับให้ไวที่สุด เพราะขณะนั้นจิต ความเป็นเราในจิตเนี่ยไปตั้งอยู่ในภพอันเป็นอบายแล้ว นะ เพราะทุกความคิดของเราเรียกว่าเป็นภพเป็นสถานที่เกิดที่ตั้งอาศัยของจิตโยมต้องเข้าใจภพในความหมายลึกซึ้งอย่างนี้ นะ พระองค์ตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี จิตโยมกำลังเกาะอกุศลเกิดร่างกายตายพอดี ความเป็นตัวเราอยู่ตรงนี้อยู่กับจิต แต่เพราะว่าร่างกายเรายังไม่ตายจิตเกิดแล้วก็จะดับมันก็จะกลับมาที่ร่างกายเราอีก แต่ถ้าเราไม่ฝึกทิ้ง สิ่งที่จิตไปเกาะและเราไม่ละไม่ทิ้งให้ไวมันจะเกิดเป็นอาสวะหรือเป็นอนุสัยความเคยชิน จิตก็จะเคยชินอยู่กับอกุศล เวลาก่อนตายมันก็จะคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องที่เราเคยชินมาก เคยชินเรื่องใดจิตจะน้อมไปตรงนั้น คนคนนั้นก็ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก พุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้าเธอคิดเรื่องอกุศลแล้วเนี่ย เธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหิอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ด่วนเลยเปรียบเหมือนอะไรเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะ ไฟไหม้เสื้อผ้าอยู่ได้ไหมไม่ได้รีบดับใช่ไหมเหมือนกันอกุศลเกิดต้องรีบดับ เพราะจิตไปตั้งอาศัย ในภพที่เป็นอบายแล้ว พระองค์บอก การจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่มันเป็นอย่างนี้ นั้นคนที่ซวยคือคนที่คิดไม่ดี นะ อ่าใครมาทำอะไรให้ดีหรือไม่ดีกับเราเราหน้าที่เราคิดดีตลอด มองในมุมกุศล นะอ่าไม่คิดไม่ดีเกิดปุ๊บรีบวางรีบวางรีบวาง นะ ใครคิดไม่ดีคนนั้นน่ะพลาดนะอ่าเพราะนั้นทุกคนต้องรักษาตัวเอง รักษาจิตเราให้คิดเรื่องดีเข้าไว้ นี่คือความน่ากลัวความอันตรายของสังสารวัฏที่พุทธเจ้าเนี่ยประกาศบอกให้พวกเราเตือนพวกเรา นะ เอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ ความเป็นตัวตนของสัตว์มันไม่ได้อยู่ในร่างกายนี้อย่างเดียว เวลาโยมนั่งสมาธิดูสิ รู้ลมหายใจเข้าออก ใจอยู่นี่ตลอดไหมไม่ตลอดปุ๊บหลุดไปคิดนะ ทำไมมันไปอ่ะแล้วโยมสั่งให้มันอยู่ได้ไหมขนาดโยมสั่งให้มันอยู่มันเชื่อไหมไม่เชื่อ ใช่ไหม มันไปต่อหน้าต่อตาเรา ใช่ไหมอ่านั่นน่ะไอ้ความเป็นเรามันไปแล้ว ขณะที่เราคิดเนี่ยร่างกายเราไม่มีวิญญาณคลองแล้วนะพุทธเจ้าบอก นะ แต่ถ้าเธอเธอดึงจิตกลับมาเนี่ยร่างกายถึงจะมีวิญญาณคลอง และถ้าวิญญาณเนี่ยไม่กลับมาครองร่างกายนานๆเนี่ยนะกายนี้จะแตกทำลายนะ พระองค์เนี่ยยกอุปมาให้กับพระนนท์เหมือน เด็กที่เกิดในครรภ์ นะ ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงนามรูปในครรภ์จะแตกทำลายเด็กจะตาย ถ้าวิญญาณก้าวลงแล้วแตกสลายเด็กก็จะตาย ถ้าวิญญาณก้าวลงจนกระทั่ง นามรูปในครรภ์เป็นเด็กชายเด็กหญิงแล้ววิญญาณเกิดแตกสลาย เด็กในครรภ์ก็ตายเหมือนกัน นะ พุทธเจ้าบอกให้รู้ว่า นามรูปมีเพราะวิญญาณ วิญญาณมีเพราะนามรูป ต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น เห็นไหม พุทธเจ้าเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เลย อธิบายหมดระบบการทำงาน ซึ่งลึกกว่าวิทยาศาสตร์ เพราะอธิบายถึงนามธรรมด้วย วิทยาศาสตร์ไม่เคยรู้จักนามธรรม อีกสี่อย่าง คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ แต่พุทธเจ้ารู้หมด นี่เป็นธรรมชาติทั่วโลกธาตุ จะมีแค่นี้ และทำงานกันอย่างไร บัญญัติไปหมดเลย
ครับ